คลิปนี้ฟังให้จบนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับ TRICKING นะครับว่าเริ่มต้นยังไงนะครับ TRICKING ก็คือการตีลังกา kick flip twist นะครับว่ามันเริ่มต้นยังไง และเดี๋ยวท้ายคลิปนะครับผมจะทำตารางเอาไว้ให้นะครับว่าใครควรฝึกอะไรก่อนและหลังนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปชมกันเลย ดูสคริปต์อยู่ฮะแป๊บหนึ่ง <laughs> ภาษาเกาหลีล้วนเลย อ่ะวิธีเริ่มฝึก TRICKING นะครับก็อย่างแรกต้องทบทวนจาก EP ที่แล้วก่อนนะครับ EP ที่แล้วก็คือผมบอกว่า TRICKING คืออะไรใช่ไหมครับ แต่ไม่ได้บอกว่ามาจากไหน เดี๋ยวผมย้ายไปEP ถัดไปแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมันจะยาวเนาะ หลักการพื้นฐานของมันมีอยู่แค่ 3 อย่างเท่านั้นนะครับ ก็คือ kick flip แล้วก็ twist นะครับ เริ่มต้นฝึกเนี่ยผมแนะนำให้เริ่มฝึกจาก kick เป็นอย่างแรกนะครับ kick ก็มีเริ่มจากท่าง่ายๆก่อนนะครับ ก็คือท่า front kick hook kick back kick side kick tornado kick โดยรวมประมาณนี้นะครับสำหรับท่าพื้นฐานหรือ basic แล้วก็ถ้าจะต่อยอดโดยการเอา kick บวกกับ twist หรือว่าก็คือเตะบวกกับหมุนนั่นแหละครับ มาผสมกันเนี่ย มันก็จะได้ท่าพวก tornado kick 720 kick 920 kick แต่เป็น cheat นะครับ cheat ก็คือโกงนะครับ cheat 920 cheat 720 อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ท่าพวกนี้เนี่ยมันจะเป็นท่าของเทควันโดเนาะถ้าใครที่จะฝึกก็ฝึกแบบเทควันโดได้ครับเหมือนกันเลยนะครับก็พื้นฐานมันอ่ะมันจะเป็นประมาณนี้แหละครับนั่นคือพื้นฐานสำหรับการเตะนะต่อมาเวลาเราจะฝึกขอให้แนะนำเริ่มฝึกจากพวกตีลังกาก่อนเพราะว่าถ้าพวก twist อะไรพวกนี้ครับมันจะเป็นท่าที่ค่อนข้างที่จะเริ่มยากแล้วดังนั้นถ้าจะฝึกท่าตีลังกาก่อนเป็นอย่างแรกนั่นก็คือท่าแรกที่ผมฝึกเลยคือลังกาหลังนะครับลังกาหลังแบบใช้มือแต่อาจจะไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ท่าที่จะให้ฝึกก็น่าจะเป็นท่าพวกลังกาหลังเนี่ยแหละครับลังกาหลังลังกาหน้าลังกาหลังใช้มือลังกาหน้าใช้มือนะครับจะฝึกอะไรก่อนก็แล้วแต่ครับเพราะว่ามันข้ามขั้นได้อยู่แล้วแล้วแต่ว่าเรากล้าที่จะฝึกอันไหน side flip อย่างเงี้ยอะไรเงี้ยครับ round off เริ่มจากอันแรกก่อนอันนี้ละอันนี้อันแรกจริงๆคือ round off นะครับหรือว่า cartwheel ก็ได้นะครับแล้วก็จะเป็นพวก gumby นะฮะscoot อันนี้จำเป็นนะครับ scoot แล้วก็ aerial side flip ลังกาหน้าลังกาข้างลังกาหลังอะไรก็แล้วแต่นะครับคือที่พูดมาเนี่ยคือใช้ได้หมดเลยเนาะส่วน twist นะครับต่อมานะจะเป็น twist twist เนี่ยเริ่มต้นจากอะไรง่ายๆก่อนก็ได้พวก butterfly twist นะครับก่อนที่จะทำ butterfly twist ได้ต้องทำ butterfly หรือว่า big kick ธรรมดาให้ได้ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยต่อยอดมาเป็น butterfly twist เสร็จแล้วก็จะเป็นพวก cartwheel full twist นะครับไอ้ท่านี้หรือว่าง่ายๆหรือจะให้เรียกง่ายๆ ก็คือมันคือท่าลังกาหลังแบบเรียวนั่นนะครับแต่ว่าเราเรียกกันว่า full twist นะครับในภาษาของ TRICKING เนาะ corkscrew นะครับมันก็คือการฝึกท่า cheat gainer นะครับหรือว่า gainer flat นั่นแหละแล้วก็เอามาปรับเปลี่ยนใส่ twist เข้าไปก็จะกลายเป็น corkscrew นะครับ corkscrew เนี่ยผมทำได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับในช่วงหลังๆมานี้เพราะว่าแทบจะไม่ได้ฝึกเลยนะครับมันท่ามันก็เลยแบบเพี้ยนนะครับแล้วก็ไม่สวยผมก็เลยจะยังไม่สอนในตอนนี้นะครับถ้าสมมติว่าเรากลับไป ฝึกจนชำนาญช่ำชองช่ำชองหรือช่ำชองแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะกลับมาสอนให้ละกันนะครับสำหรับท่า corkscrew เนาะอ่ะโดยรวมนะครับท่าพวกนี้เนี่ยถ้าเราจะต่อยอดไปแบบ advanced ขึ้นไปอีกเนี่ยก็จะเป็นพวกท่าของท่า illusion twist นะครับมันก็คือการเอาผสมกับ twist บวกกับเตะนะครับแต่ว่าเราจะเริ่มต้นจาก twist ก่อนแล้วค่อยไปเตะนั่นแหละครับเราจะเอาเริ่มต้นจาก twist ก่อนแล้วค่อยไปเตะนะครับไม่เหมือนพวกท่า kick นะ kick เราจะเริ่มต้นจาก kick ก่อนแล้วค่อยไป twist นะครับคือการรวมผสมผสานกัน โดยการใช้เตะเป็นหลักแต่ท่า twist เนี่ยเราจะเอียงตัวอย่างนี้เราบิดก่อนปุ๊บแล้วค่อยไปเตะนะครับนั่นคือท่า illusion twist หรือว่า B twist round ก็ได้นะครับ B twist kick นั่นแหละครับแล้วก็ถ้า B twist hyper hook อย่างเงี้ยครับหรือว่าถ้าเราจะเอาทั้งหมดทั้งมวลมาผสมกันเลยนะ kick flip twist รวมกันเป็นอย่างเดียว ก็จะเป็นพวกของท่า box cutter นะครับ B twist hyper hook shuriken box cutter อะไรอย่างเงี้ยครับอะไรอีกอะ gainer flash ก็จะรวมflip กับ kick เข้าผสมกัน โดยรวมมันจะประมาณนี้นะครับสำหรับ kick flip twist หรือว่าการเริ่มต้นของ tricking นะครับแบบนี้แบบคร่าวๆนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกออกไปอีกที ถ้าสมมุติว่ามานั่งอธิบายทีละท่าทีละท่าทุกท่าเลยเนี่ยคลิปนี้น่าจะยาวประมาณชั่วโมงกว่านะฮะดังนั้นเราจะพยายามทำให้มันสั้นที่สุด แล้วก็เข้าใจได้ง่ายที่สุดนะครับโดยรวมประมาณนี้ครับสำหรับ kick flip twist ถ้ามีคำถามอะไรก็อย่าลืมบอกมาได้แล้วกันนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยผมจะเรียบเรียงทุกอย่างที่ผมเป็นตารางให้เนาะเดี๋ยวผมจะเรียบเรียงตารางให้เป็นชั้นๆเลยว่าอะไรควรฝึกก่อนอะไรควรฝึกหลังนะครับเดี๋ยวผมจะเรียบเรียงไว้เลยทั้งเตะทั้งตีลังกาแล้วก็ทั้งหมุนตัวนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับแล้วก็วันนี้อย่าลืม구독 좋아요 알림 설정까지 해주세요บ๊ายบายครับ.